ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วม แสดงความยินดีกับศิษย์เก่าดีเด่นทุกท่านในปีนี้ก็เป็นวาระพิเศษนะครับ เนื่องจาก กรรมการบริหารชุดปัจจุบันก็ได้ครบวาระลงนะครับก็จะมีวาระพิเศษในการรับรอง กรรมการชุดใหม่นะครับ เพราะว่าคณะเราคงไม่มีการเลือกตั้งนะครับเราก็เป็นศิษย์เก่าร่วมนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีพิธี มอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นก็เป็นกำลังใจให้กรรมการบริหารชุดใหม่ด้วยนะครับ
เราจบไปแล้วเจริญก้าวหน้ายังไง ก็ขอให้นึกถึง ถิ่นเก่าถิ่นชงโคนะครับที่สมาคมศิษย์เก่าวิศวะลาดกระบังด้วยนะครับกลับมาช่วยกันเยอะๆครับ
นายกสมาคมศิษย์เก่าคณะสถาปัตย์นะครับ วันนี้มาแสดงความยินดีกับ สมาคมศิษย์เก่าวิศวะนะครับ ที่ได้นายกคนใหม่ เราแน่นแฟ้นกันตั้งแต่ในระดับคณะมาจนศิษย์เก่านะครับ ก็ขอให้ยั่งยืนเติบโตต่อไปนะครับ
นี่คือนายกท่านใหม่ของเราครับ พี่พงศ์รุ่นที่ 30 ครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วิศวะลาดกระบังต้องมาช่วยพี่พงศ์ของเรา เสียสละทำเพื่อรุ่นต่อๆไป ให้วิศวะลาดกระบังยังเป็นมหาลัยในดวงใจของเด็กไทยที่อยากเรียนวิศวะช่วยกันละครับ ดีไหมครับ
ดีครับ